สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ที่มีความเกี่ยวข้องกับลุงพลดังนี้ครับ ตลกร้ายวันนี้ สิบสี่ มิถุนายน หกสี่ เจ้าหน้าที่ป่าไม้นำสำเนาคำร้องคดีไม้มะค่าแต้มาปิดที่บ้านผู้ใหญ่ ป่าไม้ทำได้ไงงงชิบหายก็คดีนี้อัยการ นำจำเลยไปฟ้องที่ศาลมุกดาหารแล้วนี่ และจำเลยได้รับสำเนาคำฟ้องแล้วดังนั้นการที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ไปเอาสำเนาฟ้องมาปิดที่บ้านผู้ใหญ่ใช้อำนาจหรือระเบียบอะไรมาทำเช่นนี้มันประจานกันนะ โดยภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า มันบ้าไปแล้วคนถัดมานะครับบอกว่า กลัวข่าวจะเงียบมั้งคะช่วงกักตัวถัดมานะครับบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาประเทศนี้น่ะคนรวยทำอะไรก็ได้เหรอถัดมานะครับบอกว่า กลุ่มป่วนไงคะ ที่ทำได้น่ะพวกที่ยกเท้าใส่หน้าเขาที่บ้านคนอื่นถัดมานะครับบอกว่า เหนื่อยค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า น่าจะขยันมากไปนะคะถัดมานะครับบอกว่าแบบนี้ต้องเอาผิดเจ้าหน้าที่ค่ะท่านทนายถัดมานะครับบอกว่านั่นสิคะงงเหมือนกันรอคำตอบจากทนายอยู่ค่ะถัดมานะครับบอกว่าบ้านนี้เมืองนี้มาถึงจุดนี้ได้ยังไงความยุติธรรมอยู่ที่ไหนที่สำคัญสื่อมาก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมา ติดสำเนา หมายฟ้องสื่อรู้ได้ไงสรุปยังไงถัดมานะครับบอกว่าเหี้ยคองเมืองครับถัดมานะครับบอกว่าข้าราชการเหมือนเทวดาจะใช้อำนาจกับใครก็ได้หรือครับ ถัดมานะครับบอกว่าพวกมันจะกลั่นแกล้งเขาไปถึงไหนถัดมานะครับบอกว่า คดีอะไรที่เกี่ยวกับลุงพลน่ะมันมีอะไรแปลกๆหลายอย่างถัดมานะครับบอกว่าจ้องจะเล่นงานลุงทุกอย่างน่าสงสารถัดมานะครับบอกว่า เมืองเกิดอะไรขึ้นกับเมืองไทย ทำไมน่ะถึงเป็นแบบนี้ไปได้งงถัดมานะครับบอกว่าประเทศไทยนี้ มีจังหวัดเดียวที่ตรูสับสนมากคือพวกเขาทำอะไรในเวลานี้รังแกประชาชนที่เขาไม่มีทางสู้หรือทุกๆอย่างน่ะทุกๆคดียัดให้คนคนเดียวถัดมานะครับบอกว่า หมู่บ้านที่เจ้าหน้าที่รุมยำชาวบ้านธรรมดาเห็นเห็นอิทธิพลหรือมาเฟียถัดมานะครับบอกว่าแปลว่าหมู่บ้านนี้และคดีนี้มีอิทธิพล พอสมควรถัดมานะครับบอกว่า อะไรที่ไม่เคยเห็นก็ได้เคยเห็นที่บ้านกกอกนี่แหละมีคดีแปลกๆเกิดขึ้นถัดมานะครับบอกว่าทำไมนักข่าวรู้เรื่องก่อนผู้ใหญ่บ้านมีนักข่าวมาทำอีกถัดมานะครับบอกว่าเดี๋ยวทนายสมเกียรติจัดการแน่ถัดมานะครับบอกว่า น่าสงสารชัยพลนะทำอะไรก็ผิดไปหมด ถัดมานะครับบอกว่า ไม้ลอยมาตามน้ำก็ผิดที่สร้างก็ผิด มีอยู่นิดหน่อยก็ผิด ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของทนายสมเกียรติ โรจนวรกมลได้มีความเคลื่อนไหวเป็นการโพสต์ภาพคู่กับทนายตั้ม สิทธาเบี้ยบังเกิด ซึ่งข้อความที่ทนายสมเกียรติได้โพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก มีดังนี้ครับ เจอกันครั้งแรก บังเอิญจังครับ คุณตั้มเป็นกันเองดีมากครับ อ้อ ใครบางคนอย่าเดานะ ว่าผมสองคนทำอะไรกัน ซึ่งเป็นภาพนะครับที่ทนายสมเกียรตินั้นได้ไปเจอกับทนายตั้มที่สนามบินแห่งหนึ่งนะครับ โดยภาพแบ็กกราวด์นั้นมีเครื่องบินของนกแอร์นะครับอยู่ด้านหลัง ซึ่งทั้งสองท่านนะครับได้ทำการเซลฟี่กันนะครับ ภายหลังที่โพสต์ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความยินดีนะครับ และแสดงความคิดเห็นดังนี้ คนแรกบอกว่าส่งกำลังใจให้ทนายทั้งสอง และทีมงานทุกคนค่ะ ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี ถัดมานะครับบอกว่า ในที่สุดสองเราก็ได้เจอกัน เป็นกำลังใจให้ทนายสมเกียรติและทนายตั้มค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าเป็นภาพที่น่ารักและอบอุ่นมากค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า เป็นภาพที่เห็นแล้วมีความสุขมากๆ เป็นกำลังใจให้ทนายตั้ม ทนายสมเกียรติค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าเป็นภาพที่อยากเห็นมานานแล้วค่ะ ในที่สุดทนายมืออาชีพทั้งสองท่านก็มาพบกัน รักและเป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่านค่ะ สู้ๆ ในสายลุงพลป้าแตนไปด้วยกันค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าคนดีมาเจอคนดี เขาเรียกศีลเสมอกัน เป็นกำลังใจให้ค่ะ คุณทนายทั้งสอง ถัดมานะครับบอกว่า เห็นภาพนี้แล้วรู้สึกอบอุ่นมากๆค่ะ เราครอบครัวเดียวกัน ถัดมานะครับบอกว่าสู้ๆนะคะ คุณทนายทั้งสอง อย่าลืมทนายรัชพลอีกคนนะคะ ถัดมานะครับบอกว่า โอ้ย หล่อคนละแบบ แต่ยืนหนึ่ง รัก ทีมทนายตั้ม ทนายสมเกียรติ ทนายรัชพล ถัดมานะครับบอกว่า เป็นภาพที่น่าประทับใจมาก ขอเป็นกำลังใจให้ทนายทั้งสองคน จงแคล้วคลาดปลอดภัย อุปสรรคอันตรายทั้งปวงค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า หล่อใหญ่โคตรเท่ หล่อเล็กโคตรน่ารักค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า รักทั้งสามทนายจ้า ทนายตั้ม ทนายสมเกียรติ ทนายรัชพล ความคืบหน้าล่าสุด บทความจากคุณวีระหลงสมบุญ ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดังนี้ครับ นายกตำหนิลุง สุวัฒน์ได้กำลังใจ นายกมีภรรยาเป็นอาจารย์ เรียบร้อยมีศีลธรรม ข้อเท็จจริงมีว่าลุงพลป้าแตนทำงานในสวนยางกับแม่น้องชมพู่และคนอื่นๆ รวม เจ็ด คน ตายาย น้องชมพู่ได้รับข่าว ว่าน้องหายเก้านาฬิกา หลังจากนั้นทุกคนเห็นลุงป้าออกจากสวนเพื่อไปรับส่งพระ ตามประกาศของจังหวัดมุกดาหาร กระทรวงความมั่นคงของมนุษย์และวัฒนธรรม ความว่าน้องหายเก้านาฬิกา แต่ตำรวจ ให้แม่น้องชี้ว่าลุงพลอุ้มน้อง ทั้งที่ตอนน้องหาย ลุงยังอยู่ในสวนยางกับทุกคน แม่น้องพูดเป็นพยานให้ลุงเพราะอยู่ด้วยกัน นายกผู้ตำหนินายศิระเอาผู้ต้องหามาสภา ซึ่งประธานชวนอนุญาตแล้ว เผอิญลุงป้าดังจึงมีคนมาดูมากตามข่าว นายกคงฉุนที่คนไม่สนใจการอภิปรายในสภาก็ลุงเป็นแพะ ที่ดังกว่ามาก พูดถึงนักโทษและผู้ต้องหาที่เป็นสส และรัฐมนตรีเข้าประชุมสภานี้มีหลายคนนายกก็ร่วมประชุมอยู่ด้วยเสมอมา นักโทษถูกตัดสินประหารชีวิตจากศาลอุทธรณ์ก็อยู่ในสภาจนศาลฎีกาพิพากษายืน ผู้ต้องหาที่เป็นรัฐมนตรีและสสหลายคนถูกตัดสินจำคุกก็ยังทำงานและเข้าประชุมสภา รอจนศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้หยุดทำงาน ซึ่งมีอภิสิทธิ์เหนือชาวบ้าน ที่เอ่ยมามีทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน เช่น พลังประชารัฐ ประชาธิปัตย์ เพื่อไทย และพรรคอื่นๆ เมื่อวานนายกเห็นลุงพลหนุ่มกว่า หล่อกว่า จึงเหน็บ ผู้ต้องหาแพะ สักหน่อย ส่วนนักโทษและผู้ต้องหาที่เคยอยู่ในสภา ท่านไม่ว่าอะไร นายกควรหาทางปลดปล่อยแพะดีกว่า การแกล้งคนผิด บาปมหันต์ บุญทานที่เคยทำมา หมด เอาคนบริสุทธิ์เข้าคุก สนุกมือหรือคงมีแค่ที่ในประเทศไทย ยุค สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ต้องขอบคุณบทความดีๆจากคุณวีระด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอนำเสนอบทความจากคุณโซดาน้ำ ที่ได้โพสต์บทความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ซึ่งมีข้อความดังนี้ครับ ตามความคิดเห็นของผม ลุงพลเปรียบเสมือน สัญลักษณ์ของผู้มีจิตใจเป็นนักสู้ ที่ไม่ยอมจำนนต่อคำพิพากษาที่ผู้คนในสังคมยัดเยียดให้ และเขาก็ได้พยายามทุกวิถีทางที่จะลุกขึ้นมายืนหยัด เพื่อพิสูจน์ตัวเอง ทั้งโดยการอธิบายและพร้อมเสมอที่จะให้ความร่วมมือกับทุกๆฝ่าย ผ่านทางคำพูดและกริยาท่าทางที่ดูซื่อๆและตรงไปตรงมา ซึ่งเขาก็ได้พยายามสื่อสารกับผู้คนอย่างเปิดเผยและดูจริงใจ ตรงนี้นี่เองที่ทำให้ได้รับความเห็นอกเห็นใจจากผู้คนเป็นจำนวนมาก และเมื่อนำมาประกอบกับการที่ลุงพลได้ถูกญาติข้างภรรยาตั้งข้อสงสัยอย่างเลื่อนลอยจึงได้พัฒนาจากความเห็นอกเห็นใจของคนกลุ่มเล็กๆจนขยายวงกว้างออกไปอย่างรวดเร็ว และได้กลายเป็นที่นิยมชมชอบของผู้คนจำนวนมากในที่สุด จากชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นชนชั้นล่างๆของสังคมนี้ที่ได้พยายามยืนหยัดลุกขึ้นมาต่อสู้กับคำพิพากษาของโลกโซเชียลแบบไม่ยอมลดละ จึงทำให้เกิดกระแสชื่นชมและแสดงความเห็นอกเห็นใจอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ซึ่งผมเองก็ยังไม่กล้าฟันธงลงไปว่าปรากฏการณ์เช่นนี้มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นหรือไม่ แต่ค่อนข้างที่จะแน่ใจว่ามันไม่น่าจะมีปรากฏการณ์ที่โด่งดังทะลุฟ้า สะเทือนดินเหมือนกับกรณีที่เกิดขึ้นกับชายที่ชื่อชัยพลมาก่อนเลย นอกจากข้อสงสัยที่เลื่อนลอยของญาติทางฝั่งภรรยาที่ต้องถือว่าเป็นชนวนที่สำคัญอันดับแรกที่ได้สร้างความสงสารและเห็นอกเห็นใจจากกลุ่มแฟนคลับ ก็ยังมีประเด็นที่มองข้ามไปเสียไม่ได้ก็คือ การปฏิบัติงานสืบสวนสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำคดีนี้อย่างล่าช้าจนแทบไม่น่าเชื่อ จนทำให้เรื่องยืดยาวเป็นซีรีส์เกาหลี สามถึงสี่ เรื่องมาคลุกรวมกัน จากผลพวงของระยะเวลาที่ยาวนานจนเกินพอดี มันค่อยๆบ่มเพาะ จนกลายเป็นปัจจัยสำคัญอีกหนึ่งประการ ที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ลุงพลฟีเวอร์นี้ขึ้นมา เพราะถ้าตำรวจทำคดีให้อยู่ภายในกรอบระยะเวลาที่สมเหตุสมผลเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องยากที่จะเกิดปรากฏการณ์สถานฟ้าสะเทือนดินเช่นนี้ขึ้นมาได้ และเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วว่าในขณะที่กลุ่มแฟนคลับของลุงพลเพิ่มจำนวนมากขึ้นก็ย่อมจะมีกลุ่มคนที่เกลียดชังลุงพลเพิ่มมากขึ้นเป็นเงาตามตัว หลายต่อหลายคนแสดงอาการจงเกลียดจงชังจนถึงขั้นที่ว่ามีการนำลุงพลไปเปรียบกับกองขยะเน่าเหม็นไปโน่นเลย จึงอยากจะขอแนะนำกลุ่มคนที่คิดเช่นนี้สักนิดหนึ่งว่า หากพวกคุณมองเรื่องที่เกิดขึ้นนี้อย่างให้ความเป็นธรรมไม่ได้ ก็จงอย่าพยายามไปแตะต้อง และจงยุติการประณามหรือแม้แต่จะพูดถึง หรืออย่าพยายามแสดงความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้น เพราะอะไรนะหรือ ก็เพราะหากคุณเปรียบเทียบลุงพลว่าเป็นเหมือนกองขยะ คุณก็อย่าเอานิ้วไปจิ้มขยะนั้นขึ้นมาดม เพราะไม่ว่าตัวคุณเองหรือใครๆก็แล้วแต่ แค่มองดูก็รู้แล้วว่ามันจะต้องเหม็นแน่นอน การที่คุณเอานิ้วไปจิ้มแล้วสูดดมกลิ่นของขยะนั้น แล้วมานั่งบ่นกระปอดกระแปดว่าทำไมมันถึงได้เหม็นอย่างนี้ล่ะ นี่ต่างหากล่ะครับ ที่เป็นพฤติกรรมที่น่าจะเรียกได้ว่าอย่างเต็มปาก เต็มคำได้เลยว่า เป็นการกระทำที่โคตรไร้สาระและปัญญาอ่อนชนิดที่หาตัวจับยากเลยจริงๆ ขอบคุณบทความจากคุณโซดาน้ำครับ